ได้หลวงตาบอกอ้าวกูเสียเงินแล้วมึงให้กูทุกข์อีกด้วยเหรอ เห็นไหม ถูกไหม นั่นคือความเป็นจริงนะ ก็มันโกงกูไปอ่ะให้ทำไงอ่ะกูเสียไปแล้วมึงให้กูไปเอายังไงเอายังไงก็ไม่ได้นะ ท่านก็ เรียกว่าวางเฉยได้ ก็ได้ติดตลกไปเลยไง เนี่ยแต่พวกเราไม่ได้นะยืมเงินไม่คืนก็ทุกข์แล้วนะ จริงแต่เอาเงินมาให้พระนี่กลับไม่ได้คืนสักบาทไม่เห็นทุกข์เลย จริงไหม พอใจ จำไว้นะแค่ความพอใจ เฝ้าดูตัวนี้ให้ดีเถอะ นะ อย่างร่างกายเราพอใจให้ใครจับเราจะไม่เดือดร้อน นะบีบได้หมดถ้าพอใจให้เขาบีบ แต่เมื่อไหร่เราไม่พอใจปุ๊บแค่เหลือบมองเราก็เกลียดเขาแล้ว แค่เขามองเรา ไม่ต้องถึงกับบีบหรอก เนี่ยเห็นไหมความพอใจเรียกว่าตัณหา ชีวิตเราถึงดำเนินไปด้วยตัณหาไง ถ้าเราอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ได้อยู่เหนือตัณหาได้เราจะเป็นอิสระ เนี่ย ไอ้ตัวเกิดสุขเกิดทุกข์ก็ตัณหานี่แหละเป็นตัวผลักดันให้มันคิดไปสาร ทัศนคติเกิดขึ้นก็เพราะตัณหา ความคิดเกิดขึ้นก็เพราะตัณหา ความปรุงแต่งเกิดขึ้นเพราะตัณหา เพราะตัณหาเป็นตัวผลักดันให้มันปรุงแต่ง ให้มันคิดให้มันนึก นะ เมื่อตัณหามันปรุงแต่งไปมันย่อม ผลมันคืออารมณ์ เนี่ยเป็นอารมณ์อารมณ์นั้นเป็นรสชาติเป็นอาหารของจิตจิตก็เสพอารมณ์ พอเสพอารมณ์มากเป็นพลังงานเนี่ย อารมณ์เนี่ยเป็นพลังงานหนึ่ง ก็จะหมุน มาให้ตัณหาทำงานมากขึ้นเป็นวัฏฏะ ยิ่งโกรธยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งโกรธเอาสังเกตดูสิ
ครับ
ยิ่งคิดยิ่งโกรธยิ่งโกรธยิ่งคิดมันจะวนอยู่งั้นแหละ ยิ่งรักยิ่งคิดยิ่งคิดยิ่งรัก ยิ่งอยากเจอยิ่งคิดยิ่งอยากเจออดทนไม่ไหวไปหา
ใน
เอาสิถ้าไม่จริงอ่ะใครกล้าเถียง
อะไรต้องฆ่าตัวตายอะเนาะ
ใช่ถ้ามันคิดซ้ำๆซ้ำๆแล้วแต่มันจะคิดไปในอารมณ์ไหน และอารมณ์นั้นจะเป็นเหมือนพลังงานมาผลักดันให้มันหมุนต่อ เป็นเหมือนเครื่องจักรเลยนะ
ครับ
สังเกตดูนะเป็นเหมือนเครื่องจักรหากเป็นฝ่ายพลังงานบวกมันก็จะหมุนไปทางบวกคิดแต่เรื่องดีๆไป
มัน
จน
ให้กำลังมันอยู่ด้วยอะเนาะ
ใช่จนกว่ามันจะเปลี่ยนความปรารถนา นี่คือการทำงานของกิเลสนะจำไว้ ลองเฝ้าดูสิไม่ได้ยากเลยเราเฝ้าดูแล้วเราจัดการมันให้ได้มีสติเบรกมันก่อนอันดับแรกมีสติในการเรียนรู้มัน ทีนี้ นักปฏิบัติธรรมนี่สิ่งที่ไม่มีคืออะไรสติ
ครับ
มีน้อยอยู่
หัวใจมัน
จึงเรียนรู้ไม่ได้ จึงต้องฝึกสติไง เมื่อสติมีมากเข้ามันจะเกิดกระบวนการเรียนรู้เรียกว่าสังเกตหรือสิกติ
ครับ
เป็นผู้เฝ้าสังเกตนั่นแหละเรียกว่าพิจารณาคำว่าพิจารณาคือการสังเกตสภาวะธรรมภายในใจเนี่ยเกิดขึ้น อย่างไรเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร มันเกิดขึ้นเพราะเหตุใด มันเป็นเรื่องที่จะเข้าใจได้ สิ่งที่เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ไม่ใช่เรื่องงมงายไม่ใช่เรื่องลึกลับ
ได้หรือยังนะ
เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายด้วย นะ ต้องสังเกตดู นะถ้าใครยังสังเกตไม่ได้ต้องจับอารมณ์ให้ได้คือทุกข์ มีสติกำหนดรู้ทุกข์ จำไว้เลยว่าทุกข์นั้นเป็นผลสรุปของเหตุแล้ว
ที
ทุกข์เนี่ย
ยิ่งฝึกยิ่งทุกข์สติ มันเป็นไงครูบา
มันเห็น
ต้องรอรอบ2 ทุ่มมา
นะมันเห็นอยู่แล้ว
หาย
คำว่ายิ่งทุกข์เนี่ยต้องบอกว่าพอเราฝึกไปเนี่ยใจมันจะตรวจสอบอารมณ์
ครับ
เขาเรียกว่าสติจะจับเฝ้าดูอารมณ์ เฝ้าดูกายเฝ้าดูใจมันจึงเห็นว่ามันทุกข์เรื่องนี้คิดเรื่องนี้ขึ้นมากังวลทุกข์ นะแม้แต่ ครูบานี่เห็นขนาดไหนรู้ไหมขนาดที่ว่าครูบาเนี่ย พอตั้งใจว่าจะภาวนาให้นานขึ้นก็มีความกลัวว่าเดี๋ยวจะไปบิณฑบาตไม่ทัน ครูบาก็เห็นนี่ทุกข์แล้วนะความกังวลวิตกกังวลเกิดขึ้นแล้ว ทั้งที่เพียงเป็นทุกข์ที่เล็กน้อยมากที่แทบไม่ใช่ทุกข์เลย แต่มันเห็นความกังวลในใจ ไม่จำเป็นต้องทุกข์มากหรอก
ครับ
ไอ้ทุกข์ของกายนี่เล่นครูบาไม่ได้หรอก ทุกข์อันเกิดจากกายความเจ็บปวดความอะไรนี่ครูบาบอกไม่เกินตาย นะ เจ็บขึ้นมานี่ปุ๊บไม่เกินตาย แต่เราเห็นความกังวลในใจ
ได้ปฏิทินยัง
เห็นความดิดดิ้นของใจ
มีคนดีโทรมา
นะทำไมพระนักปฏิบัติธรรมถึงต้อง สร้างเหตุคือการอดหลับอดนอนอดอาหารผ่อนอาหารก็เพื่อเฝ้าดูใจที่เวลามันหิวใจมันเป็นยังไงเวลามันง่วงใจมันเป็นยังไงไม่ได้อดโง่ๆนะไม่ได้อดหวังบรรลุอะไรทั้งนั้นแหละแต่อดเพื่อศึกษาใจตนเอง หลวงตามหาบัวท่านก็อด ครูบาฟังธรรมท่าน ท่านอดขนาดที่ว่าท่านเดินไปบิณฑบาตไม่ไหวต้องหยุดพัก คือมันหมดแรงแล้ว
ของผมก็หลุด
ท่านฝึกขนาดนั้น แต่พอท่านรู้แล้วท่านใช้คำว่าพอเรารู้แล้วเราก็ไม่เคยอดอีกเลยเห็นไหม ท่านอดเพื่อเรียนรู้
อ๋อทดสอบ
ไม่ใช่ทดสอบแต่เรียนรู้ อย่างครูบาเนี่ยอดนอนเนี่ย อดนอนปุ๊บ เราตั้งสัจจะไว้ว่า เราจะไม่ให้หลังเรานี่สัมผัสสิ่งใด แผ่นหลังเราเนี่ย นะจะไม่ให้หลังนี่แตะพื้นเลยไม่ให้นอนจะอยู่เพียงอิริยาบถสาม ยืนเดินนั่งแต่นอนไม่ได้ห้ามพิงด้วย ห้ามเลย พอมันง่วงมากตอนแรกๆมันก็ดีอยู่หรอกตอนมันยังไม่ง่วงน่ะพอมันง่วงปุ๊บ มันเริ่มแล้วมันเริ่มคิด ไม่ไหวแล้ว พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนอย่างนี้มันนะมันเริ่มนะมันหาย <laughs> มันจะมาตอนที่เราไม่ไหวจำไว้กิเลสน่ะมันจะเริ่มปรุงแต่งเพื่อความปรารถนาในใจมัน มันง่วง
เริ่มประกอบ
พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้ทรมานกาย
ครับ
มันเริ่มแล้ว นะเสร็จปุ๊บเริ่มหลบสัจจะตนเองคือหลบความตั้งใจตนเอง หลังไม่แตะก็ได้แต่อิง จริงครูบานี่ขยับตัวนี่เข้าไปหาเสาเลย แล้วก็เอาหมอนนี่วางตรงนี้ นั่ง พิงจะหลับ มึงไปนอนเถอะมันว่า
นอนคว่ำได้
ฮะ
นอนคว่
ไม่ได้ห้ามนอน ห้ามนอนตัวนี่ต้องห้ามขนานกับพื้น ห้ามเลย
ถ้านอนหัวพิงเสา
นอนหัวพิงเสามันก็คือนอนไง ครูบาเห็นว่านี่เรากำลังเลี่ยงสัจจะตนเอง
โกหกตัวเอง
<laughs> เขาเรียกว่าเลี่ยงบาลีนั่นแหละ
ครับ
เลี่ยงสัจจะตนเอง เราเห็นว่าเจตนาในใจเราคือกูง่วงเราง่วง นี่ฉันง่วงแล้วนะ เห็นไหม แต่สิ่งที่เห็นชัดคืออะไรมันหาเหตุผลมาสนับสนุนความปรารถนาในใจมัน ครูบาเห็นการปรุงแต่งของจิตใจ
อ๋อ
เห็นเลย ตั้งใจจะนั่ง1 ชั่วโมงอย่างเงี้ย จะไม่ขยับเลยพอมันไม่ขยับมันบีบมาโอ้ย นะ ร่างกายก็สั่น ขานี่สั่นปัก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  อีกนิดเดียวจะขาดเหมือนยางที่เรายืดมันจะขาดแล้ว
เหลืออีกสองช่อง
ระหว่างที่จะขยับหรือไม่ขยับ
สองช่อง
ขยับหรือไม่ขยับใครเคยเป็นบ้าง
ไปแล้ว โอ้โห
อยากจะขยับอยากจะ
ใช่มันอยากจะขยับมันเหมือนยางที่ใกล้จะขาดแล้วเราจะเอาฝั่งไหนดีทีเนี้ยเนี่ยมันจะตัดสินเลย จะสนับสนุนฝั่งไหนดี ฝั่งที่ตัวเองตั้งสัจจะไว้ ที่นั่งเล่นเกมนะทั้งวัน พอ จริงสู้ได้เห็นไหมมันก็ต้องมีอุบาย นะ แพ้คนนั่งเล่นไพ่
อืม
เห็นไหม
ของแท้นี่
โอ้โหคนนั่งเล่นไพ่ใน2 วัน 3 วันไม่ลุกเลย
เพราะเขาไม่หิวด้วยครับว่า
ไม่
ไม่หิว
ไอเราในชั่วโมงเดียวเอง ทำไมมันขี้ร้ายขนาดนี้เราคนนะ ไหนว่าเก่งนักเก่งหนาเห็นไหม เนี่ยแต่ก่อนมันจะนั่งอ่ะมันยังไม่เจ็บไงมันก็เก่งเดียว ถูกป่ะเรายังไม่ไปนั่งไง มันยังไม่เจ็บไม่ปวดมันก็เก่งดี1 ชั่วโมงตั้งไปเลย พอเอาจริงๆแล้วเกือบตาย เห็นไหม ทุกคนต้องประสบ เราจะเห็นการปรุงแต่งมากมายในจิต อย่าไปพูดถึงความสงบเลยแค่ไม่ทำลายสัจจะตัวเองก็ถือว่าเจ๋งแล้ว แค่ไม่ทำลายสัจจะนะเจ๋งละ นะถ้าเราทำลายสัจจะตัวเองเมื่อไหร่นะเราจะแพ้มันตลอด มันจะมีเหตุผลมาอ้างเสมอเลย นะ มันจะมีเหตุผลสนับสนุนความปรารถนาในใจมัน นะ
ครับอาจารย์ครับมีคำถามมีคอมเมนต์มาคุณสุนธีนะครับเขาบอกว่าของแท้อยู่ในป่าครับอาจารย์
ของ อะไรของแท้ละเอียดหน่อย
อาจจะหมายถึงว่าพระปฏิบัตินะครับผม
ก็ให้เขาไปนับถือของแท้แล้วกัน นะ
เพราะเขาตัดสินภายนอกเนาะ
อ้าวพระเทวทัต ขอพระพุทธเจ้าว่าจะให้พระอยู่แต่โคนต้นไม้อยู่ในป่าห้ามอยู่ในเมือง
อยู่ในป่าอย่างเดียวใช่ครับ
ถูกไหมพระพุทธเจ้าปฏิเสธเลย
ไม่ให้ฉันเนื้อด้วยครับใช่ครับ
ใครพอใจ อยู่ในป่าอยู่ใครพอใจอยู่ในเมืองอยู่ นะ เข้าใจไหม เป็นลูกศิษย์พระเทวทัตเหรอ ฮะถึงเข้าใจว่าของแท้อยู่ในป่า มันก็ดีอยู่
มันอาจจะดูแบบเคร่งกว่าไหมครับ
ถ้ามีป่าให้อยู่ก็อยู่ครูบาน่ะเอาไปอยู่ไหนก็อยู่นั่นแหละ
ครูบาก็เคยอยู่
เราก็อยู่ในป่าไม่ใช่เหรอวะ
ในป่ามาก่อนไม่ใช่เหรอ
จริงไหม นี่เขานิมนต์มานี่
เอ้ยอยู่ในป่า
จริงๆเราก็อยู่ในป่านี่
ไม่ครับครูบาครับอาจจะเป็นความเข้าใจของบางคนไหมครับครูบา ว่าพระที่ดีหรือพระแท้ต้องอยู่ป่าหรือว่าดูแบบธรรมถะธรรมดาอะไรอย่างนั้น
เราเข้าใจว่าพระต้องอยู่แบบหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฟั่นต้องอยู่แบบสมัยพระพุทธเจ้า
ครับ ในภาพในหัวเขาเป็นอย่างนั้น
เชื่อไหมว่าหลวงปู่หลวงตาต่างๆก็ไม่ได้อยู่เหมือนสมัยพระพุทธเจ้าหรอก ท่านก็มีพัดลมนะพระพุทธเจ้าไม่มีพัดลมนะ ถูกไหม
ครับ
สมัยนี้เห็นพระเปิดแอร์นี่โอ้โห อ้าวก็แค่เครื่องทำความเย็นก็เขามาติดให้อ่ะ
อ่า
ถูกไหม แต่ติดพัดลมทำไมอ่ะ พัดลมก็เครื่องทำความเย็นไม่ใช่เหรออันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะพอจะได้เห็นภาพ
ครับ
ว่าเรากำลังยึดอะไรกันแน่ นะ เรากำลังยึดอะไรอยู่ นะ อยู่ในป่าก็อยู่นะใครอยากอยู่ในป่าตัวครูบาเองเนี่ยก็อยู่ในถ้ำมาเป็นปีนู่นแหละ นะตั้งแต่ยังไม่มีใครรู้จักครูบาชายนะ
ครับ
ไม่มีใครรู้จักหรอกเพราะเราอยู่ในถ้ำเราไม่มีโซเชียล ไม่เคยเล่นโทรศัพท์เล่นโทรศัพท์นี่เพราะอาจารย์ตะวันบังคับเล่นนะถึงเล่น ท่านโยนให้เพราะว่าหลวงตาเนี่ยโยนให้อาจารย์ตะวันอาจารย์ตะวันก็โยนให้ครูบาต่อ ถึงได้รู้จักกันไง
เขาอยากให้อยู่ในกฎหรือเปล่าครับเพราะว่าอาจจะเคยได้ยินคำที่พระพุทธเจ้าบอกว่าชี้ว่าพระต้องไปอยู่อะไรนะ <laughs>
ใช่ครูบาก็อยู่ในกฎนะ
โคนไม้อะไรนะครับ
ครูบา อยู่ในกฎวินัยนะ เราก็อยู่ในป่าเหมือนกันนะ แต่นี่เขานิมนต์มาเนี่ยทำไงมันไม่มีป่า เข้าใจไหม คำว่าเลี้ยงผู้เลี้ยงง่ายนะเขาไปอยู่บ้านเศรษฐีก็นั่งที่เศรษฐีเขาเตรียมไว้ให้นั่นแหละ
ครับ
ไปอยู่บ้านยาจกก็นั่งที่ยาจกเขาเตรียมไว้ให้นั่นแหละ
อ๋อ
นั่นคือผู้เลี้ยงง่าย
ครับ
นะไม่ใช่อยู่บ้านเศรษฐีเอ้ยเอานี้
ไปสร้างคำตอบให้ฉันอยู่
ลำบากอีกไปสร้างใช่ให้ไปสร้างกระต๊อบให้อยู่เงี้ยลำบากอีก ยกตัวอย่างพระพุทธองค์ ยกตัวอย่างพระพุทธเจ้านะ ท่านไปฉันข้าวบ้านเศรษฐีเศรษฐีเตรียมที่นั่งไว้ตรงไหนท่านก็นั่งตรงนั้น นะ ขอทานใส่ ข้าวจี่ให้พระพุทธองค์
ครับ
พระพุทธองค์ก็นั่งฉันใต้โคนต้นไม้ เห็นไหม นะท่านไม่ได้เลือกที่ใดที่หนึ่งหรอก สถานที่ไม่เกี่ยวจำไว้โยมเอ้ย นะอย่ายึดติดในสถานที่ สถานที่ไม่เกี่ยว ธรรมเป็นเรื่องของจิตใจ นะ ธรรมะนี่เป็นเรื่องเป็นสมบัติของใจนะ เป็นคุณสมบัติของใจ ไม่ใช่สถานที่
นะครับใช่ครับครูบาถ้าอย่างนั้นคนอยู่ป่าก็เป็นคนดีหมดนะครูบา ถ้ามันเกี่ยวนะครับเกี่ยว
ก็บอกเป็น ขนาดฤาษียังอยู่ในเมืองเลยยุคนี้
ก็แสดงว่าคนอยู่ป่าเป็นคนดีหมดด้วยครูบา
แสดงว่าธรรมของพระพุทธเจ้าเนี่ยคงยึดติดสถานที่แล้วถ้าไม่มีป่าให้อยู่ไงในอนาคตข้างหน้า
ครับ
ธรรมะไม่ใช่เรื่องของคนด้วยซ้ำไปถ้าจะพูดให้มันลึกซึ้งกว่านี้ ไม่ใช่เรื่องของคนด้วยซ้ำไป แต่เป็นเรื่องของสภาวะความจริงกันปรากฏ นะถ้าจะพูดมันลึกซึ้งกว่านั้นอีก นับภาษาอะไรกับสถานที่ล่ะ
แล้วก็ถามมาต่อนะว่าครูบาเคยเดินธุดงค์ไหมครับ
ครูบาเดิน ครูบาเดินธุดงค์แต่ธุดงค์ของครูบาไม่ได้เดินในป่า แต่เป็นธุดงควัตร คือข้อปฏิบัติเพื่อขัดเกลากิเลส13ข้อ บุคคลใดปฏิบัติตามข้อใดข้อหนึ่งเรียกว่าพระธุดงค์จำไว้ ไม่ใช่พระเดินแบกกฎ ตามถนนตามป่าตามเขา นะฉันอาสนะเดียว คือนั่งฉันมื้อเดียวอาสนะเดียว ลุกขึ้นแล้วจะไม่ฉันอะไรอีกนั่นเรียกว่าธุดงควัตร นะเป็นข้อปฏิบัติประพฤติทำลายกิเลส เป็นเหตุพิเศษ นะเขาเรียกว่าเหตุพิเศษเพื่อทำลายกิเลส นะนอนตื่นเดียว นะนอนใต้ต้นไม้ นอนในป่าช้า นะ รับอาหารที่บิณฑบาตได้เท่านั้น จะไม่รับอาหารอันทำเพิ่ม ยกตัวอย่างเช่นเราบิณฑบาตมา โยมเขาใส่บาตรให้ยังไงก็เลือกฉันเท่าที่มี แม่ครัวทำใหม่โรงครัวทำใหม่จะไม่รับเพิ่ม เห็นไหม ฉันเท่าที่ ลำแข้งตัวเองเนี่ยเดินไปหามาได้ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าพระธุดงค์ เข้าใจคำว่าพระธุดงค์ใหม่ซะ นะจะได้รู้ว่าพระธุดงค์ที่แท้คืออะไรจริงๆแล้วคำว่าธุดงค์นี้คืออะไร นะมันคือธุดงควัตร13อย่าง ที่เพิ่มขึ้นมาจากพระวินัย เป็นข้อปฏิบัติเพื่อทำลายกิเลสครูบาจึงกล้าประกาศเลยว่าครูบานี่แหละพระธุดงค์ นะ
เขากล่าวครูบาคือ เขาอาจจะเข้าใจว่าพระแท้นี่ต้องเคยอยู่ป่าอยู่เขาไงครับความหมายของเขาอยู่ลำบากมาอย่างนี้ครับ
อยู่ก็อยู่
ใช่ครับครูบาก็อยู่ในป่าถ้ำมาก่อน
ถ้าถามตัวครูบาเองว่าครูบาเคยอยู่ไหมอยู่ในถ้ำด้วย ไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้าด้วยซ้ำไป นะไปดูเลยก็ได้
นี่ยังต่อ
นะก็อยู่มาเป็นปีนุ่น นะแต่ถ้ำมันอยู่ไม่ได้ตลอดหรอกในป่ามันอยู่ไม่ได้ตลอดหรอก มันชื้นสภาพความเป็นจริงน่ะหน้าฝนถ้ำอยู่ไม่ได้จำไว้ มันชื้น นะ มันอยู่ไม่ได้ นะ อยู่ใต้ต้นไม้มันอยู่ได้จริงเหรอลองไปอยู่ดิ ฮะ ไปอยู่ให้ดูหน่อย นั่นคือความเป็นจริง เราก็พยายามอยู่แหละแล้วก็ทิ้งบ้านทิ้งเรือนออกไปแสวงหาสิ่งที่เราไม่รู้เหมือนกันนั่นแหละ ถ้าจะถามตัวครูบาเองอะนะ ลองมาอยู่ด้วยกันไหมล่ะ
เขาบอกว่ามีหลักฐานไหมครับ
เอามาอยู่ด้วยกัน
ครูบาเขาไม่ยอมครูบาแล้วแหละผมว่า
เอาไปเอามาสอบสวนกูแล้วบัดนี้ มาอยู่ด้วยกันสิ มาดู
ใช่ใช่
มาบวชอยู่ด้วยกันก็ได้จะรู้ว่าพระเขาอยู่ยังไง นะ มาบวชเฝ้าเลยนะอยากรู้ว่าครูบาอยู่ยังไงก็มาเฝ้ากันดิ จะไปยากอะไรกล้าหรือเปล่ากล้ามาเฝ้ากันหรือเปล่า นะ เพราะอีสานกูเตียอยู่ข้างๆเขาเลย นะครูบาไปไหนไปด้วยนะ มาเฝ้าเลยเอา24 ชั่วโมงก็ได้ถ้ามันอยากรู้เรื่องของเรานัก ไปรู้เรื่องของตัวเองนุ่นอย่ามาเสือกเรื่องของคนอื่น นะ
ครูบาคือเขาอาจจะอยากให้พระดีหรืออยากจะเห็นพระดี
มาบวชเอา อยากได้พระดีก็มาบวชแล้วดิ บวชแล้วก็ทำอย่างที่ตัวเองอยากได้นะอยากได้พระอยู่ในป่าก็บวชแล้วไปอยู่ในป่า นะอยากพระอยู่ในถ้ำก็บวชแล้วไปอยู่ในถ้ำนี่ ถูกไหม อยากได้พระธุดงค์เดินบวชแล้วก็ไปเดินไป นะ เอาเถอะผีบ้าก็เดินเต็มข้างทางอยู่ไม่เห็นเหรอ เดินเก่งกว่าพระอีก ถือถุงด้วย อ้าวจริง แบกถุงไป เดินนี่ตีนเปล่า อุบานี่ยอมแพ้
โอ้ตีนเปล่าหนักกว่าพระอีก
ใช่เก่งกว่าพระอีกพวกเนี้ย นะอยากได้แบบนั้นก็ไปเอาเถอะ ทำไมเราต้องมองให้คนอื่นเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทำไมเราไม่มองเขาว่าเราจะได้ประโยชน์จากเขายังไง นะเนี่ย เราไม่พอใจพระรูปนี้ แสดงว่าครูบานี่เกิดประโยชน์กับเราแล้วนะครูบาชี้ให้เราเห็นโทษของใจแล้วนะ ผู้ฉลาดย่อมหาประโยชน์ได้จากทุกสิ่ง นะ แม้แต่ผู้ที่พูดไม่ถูกหู แล้วเราเห็นความขุ่นเคืองในใจนั่นแหละเราได้ประโยชน์แล้วเรียกว่าเห็นทุกข์ ไม่ทุกข์เหรอ ทำไมต้องอยากให้พระเป็นอย่างนั้นพระเป็นอย่างนี้ด้วย มันเที่ยวตัดสินผู้อื่นอยู่ตลอดอะนะเราจะไม่มีทาง นะพบความจริงในใจเราหรอกเราจะหาแต่ความจริงข้างนอกเราอยากให้แต่ข้างนอกเป็นเหมือนสิ่งที่เราอยากให้เป็นนะ วุ่นวายหมดละ นะ
เขาเฉลยแล้วเขาบอกว่าอยากลองว่าคำว่าครูบาจะมี EQ ไหมวะสัน
นะ
อะไร
ดีนะไม่ได้ไม่คิว <laughs> เดี๋ยวเจอไม้คิวเนี่ย
ครูบาครับช่วงสุดท้ายขอโอกาสหนะครับพอดีครูบาเกริ่นไว้ว่าสังคมพระกับสังคมข้างนอกที่ครูบาพูดตอนนั้นนะครับว่ามันแตกต่างกันอยู่
ในประสบการณ์ตัวครูบาเองต้องบอกว่าในประสบการณ์ที่ครูบาพบเจอ
ครับ
ตัวเองนะ บางคนอาจจะมาจากสังคมที่เลวร้ายภายนอกแต่มาเจอสังคมพระก็ คือมันมาเลวร้ายก่อน
ครับ
มันจึงว่าพระดีๆกว่า แต่ครูบาเนี่ยอยู่ในสังคมภายนอกมันไม่ได้เลวร้ายอย่างนั้นไง
อืม
เนี่ยเราไม่เคยเห็นคน ที่มากเล่ห์เพทุบายขนาดนั้น ไม่เคยเห็นคนที่แค่ย้ายบาตรกันก็ซัดกันแล้วอย่างเงี้ย
อืม อืม
มันไม่ใช่อย่างนั้นไง เราไม่เคยเห็นคนที่แบบ คอยจ้องประหัตประหารอยู่ตลอดไง เข้าใจไหม
ครับ
พูดผิดใจนิดหน่อยก็จะเอากันแล้วเงี้ย พอเรามาเจอสังคมพระ คือเราคาดหมายว่าอีกแบบหนึ่งครูบาเข้าใจว่าพระต้องเป็นผู้สงบระงับเรียบร้อย เป็นผู้ที่มีเมตตา คือมันต้องดีอ่ะ
ครับ
เข้าใจอย่างนั้นแต่พอมาเจอกับตัวโอ้นี่มันโรงพยาบาลบ้า
<laughs>
เข้าใจไหม ต่อยกันก็มีพระน่ะเอาที่ เนี่ยนี่เลยล่าสุดเลยเนี่ยซัดกันมาแล้วเนี่ยแตกหนึ่ง <laughs> จริง เนี่ย พระนี่แหละตัวดี นี่คือพูดถึงพระไม่ดีนะพระดีก็เยอะ พระที่ท่านดีนี่ก็ยกไว้
ครับ
นะ ท่านเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านก็เพียรฝึกตนเองมันก็อยู่ในกลุ่มของคนไม่ดีนั่นแหละอยู่ด้วยกันนั่นแหละ แต่คนดีเดี๋ยวนี้คนเหล่าที่เขามาฝึกตนเนี่ยเขาจะหาประโยชน์ได้จากทุกอย่างเลย
ไม่ดีเขาก็ค่อยคัดออกไปเนาะ
เขาไม่เคยไปยุ่ง
ครับ
ไม่ยุ่งเลย เนี่ยเป็นบททดสอบเขาด้วยซ้ำไปคนไม่ดีเนี่ยนะ อย่างล่าสุดนี้บอกก็แตกหนึ่งไง นี่ว่าขอรวม ของสามารถไปอยู่เนี่ย <laughs> รวมสักสองคู่ ขอโยมสามารถ นะ แครอทไฟ <laughs> เอ้า ฮะ ไม่ต้องมี เนี่ย ก็มันอยากตีกันนัก ไม่ยากอะไร อารมณ์น่ะเวลาขาดสติมันเป็นหมดไม่ว่าพระมันก็ลืม นะเพราะอารมณ์ ขาดสติ จิตตกอยู่ใต้อารมณ์ความเป็นพระนี่หายหมดเลยผ้าเหลืองที่ห่มอยู่ไม่มีเลย นะ ขนาดผ้าหลุดมันยังไม่สนเลย จริงคนตีกันเนี่ยผ้าหลุดยังไม่สนเลยนะไม่มีอายตีต่อเห็นไหม <laughs> นับภาษาอะไรกับว่าความเป็นพระ แตกหนึ่ง <laughs> แตกจริงๆ เนี่ยแหละพระ ครูบาก็เคยได้ยินแต่หลวงตาเล่าให้ฟังนะโอ้ทีนี้มาเจอกับตัวเอง
ดูเยอะ
นะ เมื่อก่อนนี่เคยเห็นแต่แม่ชีเอาน้ำเอาเยี่ยวสาดกัน วัดอื่นนะไม่ใช่วัดเรา
ไป
วัดอื่นมีจริง นะขโมยเตาแก๊สกันอย่างนี้ก็มีเห็นมาแล้ว เห็นมาสารพัดแบบมันแหละ <laughs> เกือบวัดเราไม่เห็นเหรอเกือบตีกันเพราะมะม่วงหิมพานต์อ่ะ นี่ คน นะบางทีมันก็หลงลืมไงลืมไป คนน่ะอย่าเข้าใจว่ามันจะ คือเขาพยายามมาฝึกตนเองอยู่ ครูบากลับมองว่าต่อให้มันเดือดร้อนก็ให้มันเดือดร้อนอยู่ในวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นั่นแหละ ดีกว่าให้ออกไปข้างนอกอย่างครูบาองค์นึงเนี่ย พอมีเรื่องปุ๊บอยากจะสึก นะ รุ่นขนาดไหนรุ่นวางบาตรต่อยกันกลางตลาดเลยคิดดูดิ พอมีสติกลับขึ้นมาว่า ผม มีเรื่องชกต่อยครับ ผมสมควรสึกไหมครับ บอกขนาดมึงเป็นพระมึงยังขนาดนี้นะ ถ้ามึงสึกไปจะขนาดไหนไม่ต้องสึกก็ว่า <laughs> เข้าใจไหม ถ้าสึกไปจะขนาดไหนขนาดผ้าเหลืองคุมอยู่มันยัง คุมตัวเองไม่อยู่เลยอ่ะ เนี่ย ก็บอกว่าอย่างน้อยๆเดี๋ยวเอาผ้าเหลืองคลุมเขาไว้จะไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับข้างนอก ฝ่ายดีฝั่งดีเขาก็มีเห็นไหมเวลาเขามีสติขึ้นมาเขาก็สำนึกผิดก็ไปขอขมาขอโทษ นะไปกราบขอโทษแต่เวลาอารมณ์มันขึ้นคนมันคุมไม่อยู่ไงมันฝึกยังไม่ถึงไง เขาเรียกว่าบารมียังไม่ถึงอินทรีย์ไม่ถึงก็ค่อยๆเดินต่อแตะไป อย่างน้อยๆได้นิสัยของความเป็นพระสักหน่อยก็ยังดีก่อนตายนะ เห็นไหม นี่แหละครูบามองมุมนี้ ไม่ได้มองว่าพระต้องดีไปหมดทุกอย่างหรอก นะ พระต้องเลิศไปหมด คือความเข้าใจเรากับความเป็นจริงมันคนละอย่างเลย อย่างใครที่อยู่ในสังคมพระเนี่ยจะรู้ดี นะสารพัดรูปแบบพิสดารอภินิหาร สารพัด นะเล่านิทานในการฟังก็เยอะแยะมากมาย นะเป็นตุเป็นตะยิ่งหลวงตาเล่านี่ยิ่งสนุกเล่าเรื่องพระอรหันต์อะไรนี่โอ้โหสารพัด เนี่ยถ้าเจอหลวงตานี่กระเจิงหมดอ่ะ เห็นไหม นี่แหละนี่คือโลกนี่คือความเป็นจริง นะ หาประโยชน์ให้ได้ อย่าศรัทธาที่ตัวบุคคลจำไว้นะ อย่าศรัทธาที่ตัวบุคคลเป็นอันขาด แต่จงหาประโยชน์จากทุกคน ที่สัมผัสกับเรา แม้แต่คนที่ รังเกียจเราหรือเรารังเกียจเราต้องหาประโยชน์จากเขาให้ได้ นะ อย่าเก่งเปลี่ยนมิตรให้เป็นศัตรู อย่าเก่ง ถ้าเก่งจริงอย่าเปลี่ยนศัตรูให้เป็นมิตรสิ ส่วนใหญ่มันเปลี่ยนมิตรให้เป็นศัตรู นะ เนี่ย ส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนั้น นะ หลวงตาไม่มาแล้ว หมดเวลายัง นี่ เรียกหลวงตามาเนี่ย บอกก็มีเรื่องเล่าเยอะอยู่แต่มันหมดเวลาแล้ว
สาธุครับ อะไรนะ ตั้ง